อันนี้ qualify stage สองผมชนะนะครับ หรือว่าเป็น top ของกรุ๊ปเนี่ยจะได้เข้าไป lower division นะผม ดีดเข้ากำลังแมนเซตซีโร่ถอยครับผมบูเบล โอ้โอ นี่ครับผมไม่ทันขาดคำก็ไวเปอร์ solo queue ไปง่ายๆฮะกดดันเลนใส่หน้าโดของมังกี้คิงไปครับ บาเลียไซฟ้าลงฮะ อาจจะเป็นประมาณว่าให้เลเวลมังกี้คิงเลเวลสามก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็ถอยแบบ กลับไป เลนเหมือนเดิม นิวพิษมาแบบไม่หยุดครับเฟเลสจะตายฮะ
Greatest tragedy of our eon.
เป็นเลนอดทนจริงๆครับเจอกับไวเปอร์ อุ้ยโอ้เฟียเลสปั๊มหัวสู้ครับผม
Get up if you can.
เอาดิ โหจัดๆครับผม พลัง เอ็ม เอ็ม อาร์ เฟียเลสครับผมจัดการครับวัดเหลี่ยมกับด้านไวเปอร์ครับแล้วไวเปอร์เสียเหลี่ยมไปครับไวเปอร์ตาย สกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับ ฟินิกนี่ก็เข้ามาฆ่าตัวตายด่วนหรือเปล่าฝั่งบนนี้เอาวาลันเปิดไฟใส่มิสูครับ เซตสีโลไล่ยิงเฮชจีย้ำต่อมาเดไซฟ้าแล้วครับเฮชจีตายฮะ ด้านบนนี้พิษมาแบบไม่หยุดครับผมแต่ก็ถอยออกไปได้ครับเทนฟิเลสฮะ นี่ลากครีมรู้ว่าทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าจะอีคุระได้โฉบปวนครับ อันนั้นปังนี่ก็ยังเจ็บหนักปุกกี้ยันลงต่อครับเซตซีโร่แล้วรอสแคปเตอร์แบบจะจ่อเอาความแรงไว้ก่อนแต่มาเวลพิษแรงจัดผมล่อไว้ครับให้เดนเฟียเลสเข้ามายิง ช่วยกันไหมเอ่ยอีกครั้งได้เปิดมาไฟสวิตหย่อนลงไปเฟียเลสครับเฟสชิปหลบแต่ไม่ได้ผมเจอไฟสวิตจากนั่นเองครับและชาร์จ อิลูมิเนตเวฟย้ำต่อโจแคมครับ จัดการค่านั้น เอส ทเวล ครับ
Going to let that middle tower fall?
สกอร์เป็นสามต่อห้าครับผม เงินหนึ่งตอนนี้ยังคงเป็นไวเปอร์ฮะ อิลูมิเนตเวฟไปฮะ ดีมคอยจับลงต่อที่นั่นไลแคนครับผม ตียับลงต่อไปไลแคนนะผมเจอไวนิ่งดิบแล้วก็ยิงอีกที ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับไลแคน และก็ไปชิปหลบกระสุนไปครับ ฟีเลสไล่บนยับต่ออีกครั้งได้ออกไปหลบทางด้านอิลูมิเนตจากด้านโจแคมไปได้ฮะ เอท ทเวล ฟินิกซ์ ออมไล่มาใช้นี่ครับ
Dire's top tower has some
Regeneration ครับมาเวล แอคทีฟไปไพมอนสปริงเหยียบไปต่อผมตีใส่ด้าน เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม ปุกกี้ครับทับมาจะโยกหลบไม่ได้เจอสแคนเตอร์เจอเวฟผมเรียบร้อยครับไลแคน ดีมคอยดึงจับล็อกไว้ต่อที่นั่นฟินิกซ์และนี่พิษหยอดมาเนี่ยเฟเลตเติมมาให้เฟเลตเฟชิปหลบอิลิซิลอฟถอยออกไปได้หลบที่นั่นอวาแลนไปนั่นเอง
Dire's top tower has some radiant shape.
และนี่ ครับเฟเลส ออกไปนู่นแล้วเมอร์เคิลผม เข้าฟาร์มต่อฮะ ทางด้านแคมป์สแต็กของนั่นโจแคมที่ดึงไว้นั่นเองฮะ
Dire's top tower is under
ขึ้น มาผมเฮชจีวอร์ดมองเห็นอยู่นะครับ รีมานาเติมให้แล้วก็รถกูดาวไปพาวเวอร์สปริงเหยียบดักหน้ามาต่ออีลูมิเนตเวฟไปทำดาเมจนะไม่โดนนั่นของไทนี่ไทนี่โยกหลบไปฮะ จิมย้ำไปอัดเฟเลสผมจะรีคอร์อ้าวโดนสกิลครับผม รีคอร์โดนคันเซิลนะครับ โดนดาเมจนั่นเองฮะกะว่าจะรีคอร์ไปแก๊งด้านล่างครับ มาสเปงเหยียบลงมาละลายเคยกว่าครับมิโซะ
สวัสดีตอนบ่ายครับ
ขอบคุณคุณกัมปนาครับหนึ่งร้อยดาวฮะกระโดดผ่านไปเซนเอทเวล เอทเวลก็รอยึกยันหมดตี นั่นเคเรียตายไป
Dire's courier is so dead.
ฮะ
Impressive ineptitude, really.
ไหลแค่ระบบมาเป็นเนอร์เนโคลิมกอนอ้าวเซตซีโร่สแคตเตอร์เปิดไปครับเอาแรงสะดุดทั้งนั้นเซตซีโร่ไว้ มีริวเชเดอร์เอาแล้วทาวเวอร์ยิงครับผมอยู่ในระยะจังหวะนี้คุกกี้หนีไปได้ป่ะทาวเวอร์ยิงดอกสุดท้ายมาซันเลจีตามเรียบร้อยไปครับ ด้านตรงกลางนี้ก็พิษไปป่าลงใส่นั่นโฟเรฟโฟเรฟมีโรลลิ่งทันเดอร์ฮะ หมายบอลสปริงเหยียบลงใส่ด้านโดของฝั่ง เอ็กซ์ วัน ทู ทรี บอลเดนไซฟ้าลงย้ำเหรอจังหวะนี้หยอดไปบอลทำกิเซสครับผมเรียบร้อยครับ เอ็กซ์ วัน ทู ทรี ตายไปแล้วครับไลแคนผมเสียแปลงร่างเชฟชิปไปฟรีด้วยฮะ อูดาวนี่ เยอะจัดครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวินาทีครับในเลเวลแรกฮะ กี่หยอดไปฮะ ถอยไปก่อนดีคอยล็อกสองอิลิมิเนตเวฟสองอีกทีครับผมมีทางด้านตัวของฝั่งไข่ฟินิกซ์โซนอยู่โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้าไปชนซ้ายชนขวาลิวเชเดอร์ยิงนั้นไข่แตกบอลเดนไซฟ้าลงยำต่อใส่นั่นไวเปอร์ผมฟินิกฮะ ไทนี่แล้วก็ไวเปอร์ตายไปแล้วตัวแซนซี่โอ้แปลงร่างโรดเมครับมิซูครับมาร์เคิลเจอเซนิกแท็บหนึ่งบอกยิงกดเจอนั่นไฮคลาวยิงอีกสักทีได้ไหมเจอเซนิกแท็บเด้งมาดับเบิลคิวได้ผมแซนซี่ครับผม ยังไงต่อทางฝั่งนี้ครับผมจิ้มยับยับไม่มีคนละลายเกราะไม่มีคนละลายเกราะแล้วตอนนี้ไลเคนมาคืนมาหอนครับผม ใส่เข้าไปลดเกราะลด damage นะฮะ มาจับล็อกขาไว้จังหวะนี้ครับผม วูคองออกมาแล้วโรลลิ่งทันเดอร์ชน จิมย้ำลงต่อฮะไปจริงผมมาสไม่ครับผมเก็บนั่นไวเปอร์ไปได้บอส่วนนั่นเองก็ตายด้านหลังครับ โดนไล่จากนั้นฟิลิสเน่เก็บมาสองครับจากนั้นทีมโฮโย หักวอลทิ้งเข้าไปฮะตรงนี้มีเนโคสามครับแล้วก็จับล็อกมาต่อแอร์ทอสไปไทนี่เข้ามาโฉบครับผมแล้วพิษตามย้ำอีกทีโฟเรฟตายวูคองออกมาจับข้อไปได้สามจับข้อไปสี่มอทำให้เกษตรไปไล่กันไดก็ไปหาเดินเซนซีโร่ไม่สนใจการกัดฟันยิงกันต่อมิซูผม double kill ไปแล้วครับส่วนด้านของฝั่ง เอ็กซ์ วัน ทู ทรี จากการเซนซีโร่ผมสแนปไฟตายทางด้านของมิซูก็ตายพอเจอนี่ครับแซนสตี้ผมการฆ่าไปแล้วก็กวาดอีกหนึ่งดงครับผมอิลูซิออฟมาครับเปียเลสครับโดนไล่จิ้มครับกระสุนอย่างหนักแล้วก็รีบวาร์ปกลับเลยฮะจังหวะนี้ Silver Amulet โดนไปต่อหน้าดีมคอยล็อกไปเจอทางด้านโดของฝั่งไอทอนนะผมตอนเดดไซฟ้าลงเอ็นเวลตายครับผมฟินิกกระโดดยับต่อกับเซนซีโร่และเซนซีโร่วาร์ปกลับแล้วฝั่งด้านโดของมาเวลก็วาร์ปกลับเหมือนกันฮะ ต่างคนต่างวาร์ปครับผม เข้ามาไอ้กล่าวตรงนี้เซนซีโร่โดนจิ้มไปกุกกี้หนีครับผมสแคตเตอร์หนึ่งไปสอง จิ้มยับดอกสุดท้ายไปดีครับ Unstoppable ครับ ของด้าน ซังอิที่ฮะ แป้งโกจะออกชาร์จแล้วฮะ ชาร์จโรอัพ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ครับผม เก่งอยู่ กับที่ฮะ เอาไว้เร่งรอบ เดี๋ยวแทงนี้ด้วยหรือเปล่า
Radiant's bottom tower is under attack.
จะเป็นลูกบอลสี่วินาทีครับผม อ้าวมังกี้คิงครับผมไปยืนยิ้มอยู่ในทางด้านระยะหัวครับ บี เค บี เปิดไว้ครับผม แล้วจะวาร์ปกลับหรือว่ากัดฟันสู้ดีครับ วาร์ปคูลดาวน์ด้วยครับผมงานยาวสุดๆครับเดินพิโซครับ
Radiant's top tower is under
ถึงกดไปฮะ The next level play ครับสแปมอัดยาวๆฮะ เอจีนมาผมและโรลลิ่งอันเดอร์ปาดเข้ามา ยังไงครับผมมีโรอัพหันทางด้วยครับผมแม่เท่จริงคอมโบนี้แต่จะรอดหรือเปล่าไม่รอดบอลด้านโฟเรฟตายก็มีเคบีเปิดไว้วูคองแบบเงาๆทางด้าน เอ็กซ์ วัน ทู ทรี วิ่งเข้าใส่ในโลของวูคองครับผมแล้วสเลจีนป่าผ่านเข้ามาทางด้านของเซนคิชี่ครับผมก็จิ้มย้ำตายไปก็ไลดับเบิลคิวครับ ตรงกลางนี้ตัดคลิปก่อนครับเฟียเลสยังไงครับไล่แค่ไล่ล่าอยู่เอาวอลเลนเปิดมาทอดย้ำต่ออีกทีครับผมเฟียเลสตายฮะ
Radiant's courier is dead.
เอารันช็อตบทเข้า มา
Radiant structures are fortified.
เฟชิปหลบ จะหนีไปไหนบลิงครับผมเฟียเลสติดตัดคลิปไปก่อน ฮะ
Dire's middle tower is under
ด้านนี้จอด tower ตรงกลางครับเกียร์สาม tower แตกไปจนได้ครับผม โรเร่งเก่งมาชนเข้าไปฮะ แล้วก็มีโรอัพครับผมหมุนควงผิวกันสักหน่อยครับเอาไว้เลี้ยวฮะ ชาร์จมันเอาไว้เลี้ยวครับผมและโอ้โหดีมคอยล็อกมาสามจังหวะนี้ครับเต็มเต็มครับผมมาพร้อมมากระนิมครับต้องยอมเบรกลิงก์มาก่อนครับฟินิกซ์จ้าเปิดซุปเปอร์โนวาเล่นเปล่าครับผมเจอขึงไว้วีโอวีผมซุปเปอร์โนวามาแล้วแต่ยืนไม่ไหวครับผมถึงได้โดนเซนซีโร่ครับมิสูตายสเนปไฟกับด้านมังกี้คิงครับ คอมโบเคาน์เตอร์ชุดใหญ่ครับผมหนักแน่นกว่าด้วยรีวกันและผมเงินห่างด้วยครับไซโคน หลบถึงเลยกันไว้แล้วเฟชิปหลบกับเพื่อนเปียเลโจแคมเข้ามาฮะ โซโลบายดึงไปก่อนใส่ด้วยหนูมาเวล อิลูมิเนตเวฟกันไปฮะ ยังไงดีครับปิงมาไซเลนแล้วก็ปาดไปครับไซเลนห้าชิดขอบไปก่อนเปียเลตแล้วด้านนี้ยังไงต่อโซนลูกเข้าถอยไปครับยิงครับผมอีทเบนแล้วก็คอมโบผมดีลีทแล้วโจแคมตายครับผมไซนี่ฮะ ฝั่งทางด้านนี้ครับจิ้มจิ้มย้อนต่อผมแสงที่ครับผมเก็บเลือดโฟเรฟไปครับ บาแรกบนแล้วก็กลางครับไปแล้วครับไหลต่อด้านล่างครับตอนนี้ยังยืนจะสู้อยู่ครับ อีกหกสิบวินาทีครับกว่าทางด้านตัวของฝั่งแพงโกะจะเกิดนะฮะในขณะเดียวกันมังกี้คิงครับผมอีกสิบวิเกิดฮะ จะ defend mega creep ก็กระไรอยู่ฮะทางฝั่งทีมโอโยก็บอกอัพเปิดมาครับเฟชิปหลบย้ำต่อจังหวะขโมยจังหวะเราเหลาไหลๆผมกระโดดเข้าไปรีเลือดกันต่อได้ด้านนี้ครับ อย่างนี้ซันเรจีจีพางนั้นไปผมโดดออกเรียกครับปัก แล้วทีมคอยจับล็อกย้ำต่อไม่ติดทางด้านไลแค่นะผมไลแค่ไขหนักเรื่องพีเคบีครับไล่กัดนั่นมังกี้เคงมังกี้เคงครับผมโดนบทคาบอลหรือเปล่าบทคาบอลไม่คุกกี้จะช่วยแปลงล่างไปหนึ่งเซฟผมมิโซรอดไปได้แล้วทางฝั่งของไลแคนก็ตายผม เอ็กซ์ วัน ทู ทรี เอเชียผมจะตายด้านล่างผมเฟียเลตตายฮะ เรียบร้อย ว้าวครับผมจีบยันลงต่อครับผมโฟเรฟตายแล้วจีนอัดต่อครับผมเฟเลตก็ไม่รอดฮะไฮกราวนี่เขาจิ้มยัดเลยครับส่วนเซนซีโร่ยังไงต่อเซนซีโร่ไปที่ไกลช่วยเซนซีโร่ไม่รอดอีกอยู่ดีฮะดีโอวิปขึงเอาไว้ครับผมซื้อเกิดมาสู้ครับทางด้านโดของฝั่งสเนปไฟ แล้วก็วูคองเหงาครับผมทางด้านบีโอวิปแบบเหงาๆครับน่าจะยากเป็นก็ครีมไหลมาทุกทางครับซันเลจีผ่านเข้าไปนี่วูคองหมดลงแล้วครับผมทุกอย่างมันแตกสลายผมจิ้มยันยันต่อยิงชิงกันไปไม่โซไม่ไหวครับผม และยังไงต่อเอ็กซ์โซนกรีครับมังกี้คิงซื้อเกิดได้ครับผมจีจีคอครับผมโฮโยก็เป็นเกมแรกผมเล่นริวกันชนะไปครับ มาวัดกันใน group stage นี่แหละครับผม เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าทางด้านโฮโยนี่เกมหน้าจะแบ่งแต้มจากริวกันได้หรือไม่ฮะ เกมมาก่อนหนึ่งแต้มแต้มนี้ได้เปรียบนะ สามสิบห้าต่อยี่สิบครับแท็บของเทมพลานี่เต็มไปหมดเลยฮะไม่รู้จะเคลียร์ไงครับสำหรับทางด้านของทีมโฮโยฮะเข้าตาม condition ผมไลแคนแล้วก็ ที เอ ครับจบเกมเร็ว damage แบบล้นๆนะฮะ ไหนจะมีไวเปอร์ที่ rotate lane สลับกันนั่นเทมพลาผมเพราะไวเปอร์นี่ก็ อารมณ์เหมือนว่ายืน mid นะฮะแล้วก็ เอาเลเวลมาแบบหนักๆนะครับผมส่วนทางฝั่งทีมโฮโยมีการจัดเลน แปลกๆนิดนึงครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับมอบเลเวลให้มังกี้คิงก่อนสักเลเวลสามผมค่อยขึ้นไปฟาร์มบนต่อซึ่งมังกี้คิงพอเลเวลสามปุ๊บแต่ว่าโดนฆ่าทำให้เลเวลของไวเปอร์มาอยู่หน่อยๆครับแต่ ก็เหมือนอีกช่วงหนึ่งนี่คือทางด้านโดของปักนะฮะเฟียเลสเนี่ยก็จัดการฆ่าไวเปอร์ไปได้อีกเหมือนกันนะฮะตอนที่แบบสลับเลนกันกลับมานะ แต่ก็ยังไม่ช่วยให้ปักเนี่ยเงินพุ่งทะยานขึ้นอากานิมได้อย่างรวดเร็วครับนะเอาไว้ขึงท่าน บี เค บี นั่นเองนะครับ